อ้าวคุณผู้ชมครับไป ดูข่าวประชาสัมพันธ์หน่อยนะฮะหัวเว่ยและ Jaymart นะครับเขาจัดกิจกรรมเสริมความมั่นใจกับลูกค้าครับโดยการรับประกันความพอใจสามารถเปลี่ยนเครื่องได้ภายใน30วันลองไปติดตามดูครับ
ช่วงนี้ทาง Jaymart มีเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาบอกต่อ เมื่อคุณซื้อหัวเว่ยก็ต้องมาซื้อที่ Jaymart เพราะทาง Jaymart รับประกันความปลอดภัยให้กับลูกค้าทุกท่าน ถ้าหากว่าใช้แล้วไม่พอใจด้านซอฟต์แวร์ หรือว่าเครื่องเสียก็สามารถนำเครื่องมาเปลี่ยนได้ภายใน 30 วัน สมาร์ทโฟนที่ร่วมรายการก็มีหลากหลายรุ่น อาทิหัวเว่ย Y7a หัวเว่ย Nova 7i หัวเว่ย P40 และรุ่นอื่นๆของหัวเว่ยอีกมากมาย กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 นี้เท่านั้น กิจกรรมนี้จัดมาเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในการใช้งานด้าน HMS ของหัวเว่ยว่าใช้งานได้ และการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของมือถือหัวเว่ยนั้นก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย เพราะทางหัวเว่ยมีช่องทางการดาวน์โหลดแอปนับล้าน อย่างแอป Gallery และ Petal Search ไว้ให้ดาวน์โหลดแอปมากมายเช่นกัน ในส่วนของเงื่อนไขการรับประกันความพอใจเปลี่ยนเครื่องใน 30 วัน 1 คนมี 1 สิทธิ์ต่อ 1 เครื่องสำหรับลูกค้าที่จะเข้าร่วมในโครงการนี้ต้องทำการลงทะเบียน VIP Unblock Service และต้องแจ้งลงทะเบียนประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการกับพนักงาน เมื่อซื้อสินค้าที่ร้าน Jaymart และจะมีค่าใช้จ่าย 10% จากราคาขายก่อนหักส่วนลด และมีค่าใช้จ่ายส่วนต่างกรณีเปลี่ยนราคาสูงขึ้น รายละเอียดและเงื่อนไขเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของ Jaymart หรือสาขาใกล้บ้านคุณทุกสาขาค่ะ